เสียงสั่งจิต ดึงดูดความมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันขอขอบคุณเงินจำนวนมากมาย เพราะฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่มีเงินเข้ามาทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่ได้รับโอกาสดีๆที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ของฉัน ลูกของฉัน ครอบครัวของฉัน ขอบคุณเงินที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันดึงดูดเงินมามากมาย ฉันรักเงินของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุข เงินของฉันทำให้ฉันเติบโตไปพร้อมๆกัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีความรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันขอขอบคุณเงินทุกครั้งที่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆในทุกๆวัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขกับการรับเงิน เพราะฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน ที่ทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดเงินมามากมาย ขอบคุณความร่ำรวยที่เข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันตัดสินใจร่ำรวยและตัดสินใจอย่างดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันมีความมั่นคงทางด้านการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างมากมายและทรงพลังมากๆ มีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์กับทุกที่ การเงินของฉันคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิตของฉัน ฉันให้คุณค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันมี ฉันเปิดรับพลังงานความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ดีที่มีเงิน ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันจะได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่า ฉันขอขอบคุณเงินก้อนใหญ่ที่เข้าบัญชีของฉันในเช้าวันนี้ เช้าวันนี้ฉันรวยขึ้นในทุกๆวันอย่างรวดเร็วและยั่งยืน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอยู่เสมอ ลูกค้าที่นำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ตั้งแต่เช้าตลอดทั้งวัน ขอขอบคุณเงินที่เดินทางเข้ามาหาฉันทุกๆวัน ขอบคุณความร่ำรวยในระดับจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณ ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างมากมาย ขอบคุณทุกสิ่งอย่างที่เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นกับฉันทุกๆวัน ฉันอนุญาตให้เงินเข้าบัญชีของฉัน ฉันอนุญาตให้ฉันสำเร็จมั่งคั่งเหลือเฟือทุกๆวัน ฉันอนุญาตให้ฉันวางใจเรื่องเงินของฉัน ขอบคุณคุณภาพชีวิตที่ดีที่จัดการกับชีวิตของฉันได้อย่างมั่งคั่ง ยั่งยืน ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวยยิ่งมีความสุข และเมื่อฉันมีความร่ำรวยมากยิ่งขึ้น ฉันก็จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ ฉันอนุญาตให้ฉันร่ำรวยรวดเร็วปาฏิหาริย์ ฉันอนุญาตให้ฉันวางใจเงิน และขอบคุณจักรวาลอย่างที่สุด ขอบคุณไอเดีย ความรักในสมองของฉันที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน ทุกเวลา ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนให้ฉันร่ำรวยมั่งคั่งในทุกๆวัน ขอบคุณความสมดุลของชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินก้อนโตทุกๆเช้าตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันมีช่องทางทำเงินมากขึ้น มากขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้รับเงินมากมายในทุกช่องทางอาชีพที่ฉันทำ ขอบคุณคำพูดของฉันที่นำเงินมาให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณความร่ำรวยทุกๆโอกาส คุณเงินก้อนโตที่เข้าบัญชีของฉันทุกๆวัน เลือกทำงานที่ฉันรักเท่านั้น และฉันได้รับเงินก้อนใหญ่จากงานที่ฉันรักและศรัทธา ธุรกิจการงานของฉันส่งคุณค่าให้กับผู้คนทั่วโลก ได้ช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ เงินก้อนโตก็ยิ่งหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทุกๆโอกาส ทุกๆวัน ทุกๆเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวเองร่ำรวย ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันทำงานที่ฉันรักอย่างง่ายๆสบายๆ และได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันร่ำรวยสำเร็จทุกทาง ฉันร่ำรวยทุกๆสถานการณ์ ฉันขอขอบคุณเงินที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณที่ฉันได้บริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยที่เข้ามาหาฉัน ทุกๆวันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้านำมาให้ฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้าบัญชีของฉัน ทุกวินาที ทุกชั่วโมง ขอบคุณตัวฉันที่ยอมรับโอกาสใหม่ๆ ที่นำพาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณเงินจำนวนมหาศาลที่ทำให้ชีวิตของฉันมีคุณภาพที่ดีขึ้น และได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้แก่ผู้คนจำนวนมากมาย เพื่อพัฒนาชีวิตและความสุขต่อคนทั้งโลก ขอบคุณการบริหารจัดการเงินที่ดีของฉัน ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายและรวดเร็ว และได้เพิ่มศักยภาพในตัวของฉันได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้สร้างคุณค่าแก่ผู้คน ขอบคุณเงินที่อยู่ในจักรวาล ฉันรักเงินของฉัน ฉันสามารถดึงดูดเงินมาใช้ได้ตลอดเวลาและตลอดไป ฉันสามารถดึงดูดเงินได้เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันได้รับเงินจำนวนมากมายมหาศาลแล้ว ฉันจะนำพาความสุขและคุณภาพที่ดีขึ้นของชีวิตผู้คนจำนวนมากมาย ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ได้รับเงินจำนวนมากมายมหาศาล ขอบคุณความโชคดีของฉันที่มีเงินหลั่งไหลเข้าบัญชีของฉันตลอดทั้งวัน โอกาสที่ฉันได้รับเป็นสิ่งที่นำพาเงินรายได้มากมายมหาศาล ฉันขอขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสพัฒนาจิตวิญญาณของฉัน มีการทางด้านร่างกายและจิตใจของฉัน ทำให้ฉันมีความสุขและร่างกายที่แข็งแรง ฉันรักเงินของฉัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมาย เพราะฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่มีเงินเข้ามาหาฉันทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่ได้รับโอกาสดีๆที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ฉันดึงดูดเงิน เงินดึงดูดฉัน เงินทุกบาททุกสตางค์ทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และมีสุขภาพกายใจที่ดีขึ้นตลอดเวลา ความสุขกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีพลังงานในตัวฉันมากขึ้น ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมีความสุข และฉันขอขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ใช้มาตลอดทั้งชีวิต ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมาย ฉันขอบคุณที่ฉันมีความร่ำรวย ฉันขอบคุณที่ฉันมีความสุข ความมั่นคงทางด้านการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างทรงพลังมากๆ เงินไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันให้คุณค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ ฉันเปิดรับพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างมีคุณค่า ฉันโชคดีที่มีเงิน ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่า ทวีคูณมากขึ้นทุกวัน เสียงสั่งจิต ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันขอขอบคุณเงินจำนวนมากมาย เพราะฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่มีเงินเข้ามาทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่ได้รับโอกาสดีๆที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ของฉัน ลูกของฉัน ครอบครัวของฉัน ฉันขอบคุณเงินที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันดึงดูดเงินมามากมาย ฉันรักเงินของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุข เงินของฉันทำให้ฉันเติบโตไปพร้อมๆกัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีความรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันขอขอบคุณเงินทุกครั้งที่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆในทุกๆวัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขกับการรับเงิน เพราะฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน ที่ทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดเงินมามากมาย คุณความร่ำรวยที่เข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันตัดสินใจร่ำรวยและตัดสินใจอย่างดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันมีความมั่นคงทางด้านการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างมากมายและทรงพลังมากๆ มีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์กับทุกที่ การเงินของฉันคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิตของฉัน ฉันให้คุณค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันมี ฉันเปิดรับพลังงานความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ดีที่มีเงิน ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันจะได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่า ฉันขอขอบคุณเงินก้อนใหญ่ที่เข้าบัญชีของฉันในเช้าวันนี้ เช้าวันนี้ฉันรวยขึ้นในทุกๆวันอย่างรวดเร็วและยั่งยืน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอยู่เสมอ ลูกค้าที่นำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ตั้งแต่เช้าตลอดทั้งวัน ขอขอบคุณเงินที่เดินทางเข้ามาหาฉันทุกๆวัน ขอบคุณความร่ำรวยในระดับจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณ ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างมากมาย ขอบคุณทุก สิ่งอย่างที่เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นกับฉันทุกๆวัน ฉันอนุญาตให้เงินเข้าบัญชีของฉัน ฉันอนุญาตให้ฉันสำเร็จมั่งคั่งเหลือเฟือทุกๆวัน ฉันอนุญาตให้ฉันวางใจเรื่องเงินของฉัน ขอบคุณคุณภาพชีวิตที่ดี ที่จัดการกับชีวิตของฉันได้อย่างมั่งคั่ง ยั่งยืน ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวยยิ่งมีความสุข และเมื่อฉันมีความร่ำรวยมากยิ่งขึ้น ฉัน ก็จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ ฉันอนุญาตให้ฉันร่ำรวยรวดเร็วปาฏิหาริย์ ฉันอนุญาตให้ฉันวางใจเงิน และ ขอบคุณจักรวาลอย่างที่สุด ขอบคุณไอเดีย ความรักในสมองของฉันที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน ทุกเวลา ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนให้ฉันร่ำรวยมั่งคั่งในทุกๆวัน ขอบคุณความสมดุลของชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินก้อนโตทุกๆเช้าตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันมีช่องทางทำเงินมากขึ้น มากขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้รับเงินมากมายในทุกช่องทางอาชีพที่ฉันทำ ขอบคุณคำพูดของฉันที่นำเงินมาให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณความร่ำรวยทุกๆโอกาส คุณเงินก้อนโตที่เข้าบัญชีของฉันทุกๆวัน เลือกทำงานที่ฉันรักเท่านั้น และฉันได้รับเงินก้อนใหญ่จากงานที่ฉันรักและศรัทธา ธุรกิจการงานของฉันส่งคุณค่าให้กับผู้คนทั่วโลก ได้ช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ เงินก้อนโตก็ยิ่งหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทุกๆโอกาส ทุกๆวัน ทุกๆเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวเองร่ำรวย ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันทำงานที่ฉันรักอย่างง่ายๆสบายๆและได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันร่ำรวยสำเร็จทุกทาง ฉันร่ำรวยทุกๆสถานการณ์ ฉันขอขอบคุณเงินที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณที่ฉันได้บริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยที่เข้ามาหาฉันทุกๆวันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้านำมาให้ฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้าบัญชีของฉันทุกวินาที ทุกชั่วโมง ขอบคุณตัวฉันที่ยอมรับโอกาสใหม่ๆที่นำพาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณเงินจำนวนมหาศาลที่ทำให้ชีวิตของฉันมีคุณภาพที่ดีขึ้น และได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้แก่ผู้คนจำนวนมากมายเพื่อพัฒนาชีวิตและความสุขต่อคนทั้งโลก ขอบคุณการบริหารจัดการเงินที่ดีของฉัน ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายและรวดเร็ว และได้เพิ่มศักยภาพในตัวของฉันได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้สร้างคุณค่าแก่ผู้คน ขอบคุณเงินที่อยู่ในจักรวาล ฉันรักเงินของฉัน ฉันสามารถดึงดูดเงินมาใช้ได้ตลอดเวลาและตลอดไป ฉันสามารถดึงดูดเงินได้เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันได้รับเงินจำนวนมากมายมหาศาลแล้ว ฉันจะนำพาความสุขและคุณภาพที่ดีขึ้นของชีวิตผู้คนจำนวนมากมาย ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ได้รับเงินจำนวนมากมายมหาศาล ขอบคุณความโชคดีของฉันที่มีเงินหลั่งไหลเข้าบัญชีของฉันตลอดทั้งวัน โอกาสที่ฉันได้รับเป็นสิ่งที่นำพาเงินรายได้มากมายมหาศาล ฉันขอขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสพัฒนาจิตวิญญาณของฉัน มีการทางด้านร่างกายและจิตใจของฉัน ทำให้ฉันมีความสุขและร่างกายที่แข็งแรง ฉันรักเงินของฉัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมาย เพราะฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่มีเงินเข้ามาหาฉันทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่ได้รับโอกาสดีๆที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ฉันดึงดูดเงิน เงินดึงดูดฉัน เงินทุกบาททุกสตางค์ทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และมีสุขภาพกายใจที่ดีขึ้นตลอดเวลา ความสุขกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีพลังงานในตัวฉันมากขึ้น ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมีความสุข และฉันขอขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ใช้มาตลอดทั้งชีวิต ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมาย ฉันขอบคุณที่ฉันมีความร่ำรวย ฉันขอบคุณที่ฉันมีความสุข ความมั่นคงทางด้านการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างทรงพลังมากๆ เงินไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันให้คุณค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ ฉันเปิดรับพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างมีคุณค่า ฉันโชคดีที่มีเงิน ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่า ทวีคูณมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ